สวัสดีค่ะ วันนี้เราเลือกมาเดินภูเขา ที่มีความสูง 2,030 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ แต่ว่าใครที่ไม่ชอบเดินมากก็จะเดินในระดับ 1,573 เมตรจากระดับน้ำทะเลก็ได้นะคะ ที่นี่มีลิฟต์ สำหรับขึ้นและลงได้สำหรับคนที่ไม่ชอบเดินหรือว่าคนที่เดินไม่ไหวนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเดินกันค่ะในระดับ 2,030 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ เราจะเดินขึ้นไปถึงยอดเขาสูง ชมธรรมชาติ กันไประหว่างทางนะคะ ทางเดินก็มีทางเดินที่ ค่อนข้างง่ายแบบนี้ สบายๆหน่อย แล้วก็ทางเดินที่มี ความลำบากนะคะ เราก็จะมาเยี่ยมชมน้องวัวที่ฤดูร้อนน้องวัวต่างๆก็จะขึ้นมาอยู่บนยอดเขาค่ะ แต่พอเดือนตุลาอากาศเริ่มเย็นเขาก็จะเดินลงเขากลับบ้านกันนะคะ แล้วก็จะมีเทศกาล วัวกลับบ้านค่ะ จะแต่งตัวกันสวยงามเลยค่ะน้องวัว แล้วก็สวมพวงมาลัยใส่ดอกไม้สวยงามแล้วก็เดินกลับบ้านกันนะคะ ภูเขา ยอดนี้ไม่สูงมากค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ดี อากาศร้อน ดอกไม้ขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ดอกขาวๆที่เห็นนี้เรียกว่าดอกมาการเรตต้าค่ะ ดอกมาการเรตต้าจะหวานสวยน่ารักมากนะคะ แล้วก็มีดอกไม้อื่นที่สีสันสวยงามมากค่ะ เป็นดอกไม้ที่ ขึ้นกับธรรมชาติขึ้นมาเองทุกปีนะคะ เป็นเรียกว่าดอกหญ้าก็ได้นะคะ มีหลายพันธุ์หลายสี แตกต่างกันไปค่ะ เขาจะน่ารักมากนะคะ มีดอกเนยด้วยนะคะ แปลเป็นภาษาไทยว่าเรียกว่าดอกเนยคือดอกเหลืองๆเนี่ยค่ะ ทุกครั้งที่เราได้มาเดินภูเขา เราจะมีความสุขมาก เราจะได้เห็น บรรยากาศสวยๆ ท้องฟ้าสวยๆ เมื่อเราเหนื่อยเราก็จะนั่งพักกันนะคะ มีที่ให้นั่งพัก เราก็จะเอาอาหารไส้กรอกกาแฟหรือน้ำที่เราติดมาเนี่ยค่ะ มาดื่มมาทานกันระหว่างทางนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เราขึ้นมาอยู่บนยอดเขาเนี่ยเราจะเห็นท้องฟ้า เห็นบรรยากาศ สวยๆ สดชื่น รอบๆตัวเรานะคะ จะเห็นมองเห็นไปไกล รับตาเลยค่ะ น้องวัวก็มีความสุขกับธรรมชาติประมาณ 3 เดือนได้นะคะ ประมาณนั้น คือตั้งแต่ เดือน มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาอุ้ยหลายเดือนค่ะ หลายเดือนมากค่ะ หลังจากหิมะหมดแล้วอะค่ะ จนถึงเดือน ตุลานะคะ เขาก็จะกลับบ้านกัน เราขึ้นมาถึงยอดเขา 2,030 เมตรแล้วนะคะ เราก็หาอะไรเย็นๆดื่มแก้ร้อน แล้วก็หาของหวานเป็นแป้งผสมกับไข่ทอดโรยด้วยน้ำตาล แล้วก็จิ้มด้วย แยมแอปเปิลนะคะ เราทานของหวานเรียกกำลังกลับมาดื่มแล้วเราก็เดินลงมาค่ะ ตอนนี้เราเดินลงมาถึง เกือบถึงข้างล่างแล้วค่ะแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นที่พักเป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารค่ะ แต่ไม่ไกลจากบ้านเรามากเราก็จะไม่พักเราจะกลับบ้านนะคะ นั่งพัก สบายๆ ที่หน้าร้านอาหารที่โรงแรมแห่งนี้นะคะ นี่ก็เกือบจะถึงชั้นล่างแล้วค่ะ เรามีความสุขกับธรรมชาติ มีความสุขมากค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ